สวัสดีค่ะ ปูดำตัวน้อยสวิตนะคะ กลับมาแล้ว ห่างหายไปหลายวัน ทำผมทรงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปฝึกงานที่ร้านทำผมมาค่ะ ดีค่ะ ก็ไปรื้อฟื้นความทรงจำนั่นแหละ เพื่อนก็ให้เซ็นสัญญาแล้วก็ทำ แต่ว่าไม่ได้เซ็นค่ะ เพราะว่ามันไปโอเค ขาไปนั่งรถเมล์2ต่อ แต่เวลาขากลับบ้านน่ะมันนั่งรถเมล์ถึง3ต่อ ปูก็เลยไม่มั่นใจว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตอบตกลงไป แต่เขาก็ตกลงรับปูนั่นแหละว่าเออเฮ้ยไปทำเถอะอะไรเงี้ย แต่ปูก็ไม่ทำ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันลำบากเรื่องตอนกลับบ้าน ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดเรื่องตอนกลับบ้านเนี้ย ปูก็ทำ มันติดตรงที่ว่าปัญหาเรื่องตอนกลับบ้าน ปูต้องกลับเอง นั่งรถเมล์3ต่อแล้วมันเหนื่อย มันกว่าจะถึงบ้านมันเหนื่อย พอถึงบ้านถ้ารถเมล์ที่บ้านก็ต้องเดินเข้ามาบ้านอีกอะไรเงี้ย ก็เลยว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดได้ทำมันก็ดี แต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำ ถ้าทำได้มันก็ดี แต่ว่ามันเหนื่อยตรงนี้ แต่ว่าจะดีกว่าถ้ามันไม่ลำบากตอนเดินทางกลับบ้านอะไรเงี้ย เออ ใช่ไหมคะ โอ้คิดถึงพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ปูดำไม่ได้มีอะไรนะ มาเมาท์มอยกับพี่ๆทุกคนเฉยๆ เพราะว่าวันนี้อยู่บ้าน หลังจากที่หิมะไม่ได้ตกหลายวัน วันนี้ก็ตกอีก ทรงผมของปูมันหัวฟู ม้วนไว้เล่นๆเมื่อคืนนี้ มันยังอยู่ ก็เอามามัดเก๋ๆไปค่ะ เมื่อตอนเที่ยงทำอาหารลืมถ่ายให้ดูเลย นี่พี่ๆปูจะให้ดูอะไร มันเป็นไอ้นี่นะ จะพูดยังไงอะมันเป็นองุ่น แล้วก็ดองอยู่ในเหล้าแอลกอฮอล์ โอ้โห แรงมาก จะบอกว่าอันเนี้ยอยู่มา2ปีแล้วนะเนี่ย รีวิวเล่นๆ เหล้าขาวดีๆ บ้านเรานี่เอง เหล้าขาว ดองนะ องุ่นดองอยู่ในเหล้าขาว โอ้โห แต่ผมไม่กินหรอกนะ แค่เอามารีวิวเล่นๆวันนี้กับพี่ๆ ถ้าใครเป็นคอลำยองนะ แซ่บเลยอ่ะ จะบอก แต่ปูไม่ได้เป็นลำยองนะ <laughs> ปูกินแอลกอฮอล์ไม่เก่ง ซื้อมาตั้งนานแล้ว ไปอิตาลีมา2ปีที่แล้ว นู่นแน่ แล้วไปซื้อมาแล้วก็ดองดองดองไว้ มันคงจะอร่อยน่าดูอ่ะ หนูคิดว่านะ แต่หนูไม่กินหรอก <laughs> ดองไว้จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้กินเลย เปิดมาเนี่ยนะ พออบกลิ่นหึงเลย ขอโทษค่ะ อึก มีสะอึกด้วย กินข้าวอิ่มไปเมื่อกี้นี้ เทปหน้าหนูจะมาทำอะไรให้ดูดีนะ เดี๋ยวเย็นนี้จะทำกับข้าว โชว์ไป ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูเลย เมาท์มอยกับพี่ๆไป อยู่ที่นี่ เล่าวนกลับมาถึง <laughs> ร้านทำผมเหมือนเดิม ทำงานเหมือนเดิม อยู่ที่นี่ต้องสู้และอดทนค่ะ แล้วต้องขยัน ต้องเก่ง ต้องเก่งให้ไว แล้วก็เป็นให้ไว ใช้ชีวิตอยู่การเมืองนอก ต้องเก่งให้เร็ว และเป็นให้เร็วค่ะ ใช่ เราจะพึ่งสามีอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องหางานให้เร็ว ภาษาก็ต้องเป็นให้ไว ต้องเก่งอะ ต้องทำเองให้เป็นทุกอย่าง เพราะว่าถ้าเราทำเองเป็นทุกอย่างเราก็ไม่ต้องพึ่งใครง้อใคร เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเราอยู่ตัวคนเดียวขึ้นมา เราจะได้ทำเป็นเองทุกอย่าง แล้วถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วมีเงินใช้เองด้วย อันนี้ยิ่งดีเลย เราไม่ต้องขอเงินเขา เราทะเลาะกันขึ้นมาก็จะได้ไม่ต้องมีเรื่องเนี้ยขึ้นมาอ้างว่า เออ ฉันเอาเธอขึ้นมาแล้วฉันต้องเลี้ยงดูเธอทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานเองได้ มันเป็นความภาคภูมิใจของเราเลย แต่ปูก็ทำงานนะ ปูทำงานเองอยู่ตอนนี้ ก็ไม่ได้ขอเงินเขาใช้อะไรเงี้ย ทำงานเองทำเอง หาเงินใช้เอง แต่ช่วงนี้โควิดต้องอยู่บ้าน เพราะว่ามันปิดงานเขาไม่ให้เปิดห้างมันปิด แต่ว่างานที่ปูทำมันไม่ 100% นะดิ นี่เนาะ เดี๋ยวจะหางาน 100% มันจะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเรารายจ่ายมันเยอะ อยู่ที่นี่ต้องอดทนและเข้มแข็ง ปูตัวเล็กแต่ใจใหญ่สู้นะคะ ปูสู้มาก สู้เลย อดทน แล้วก็สู้กับชีวิตตัวเอง เนาะ สักวันมันต้องเป็นของเรา เราต้องรวยค่ะ <laughs> ใช่ เพราะว่าบางคนก็คิดว่าการอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ย มันชีวิตจะต้องสวยหรูวาดฝัน มันแล้วแต่นะคะ มันแล้วแต่บางคน แล้วแต่บางคนเขาได้แฟนรวยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีชีวิตที่สวยหรูสบายไม่ต้องทำงานอะไรเงี้ย อย่างบางคนเขาก็ได้แฟนแบบธรรมดา อย่างปูเงี้ยได้แฟนธรรมดาต้องทำงานเหมือนกัน ต้องช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็ช่วยกันจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่น แต่ส่วนใหญ่ปูไม่ได้จ่ายหรอก เขาจ่ายทั้งหมด ปูก็ทำงานของปูแล้วก็เก็บเงินของปูเอง อะไรประมาณนี้ ก็คือไม่ได้ช่วยอะไรเขาจ่ายเลย เขาจ่ายเองทั้งหมด แต่ว่าเราก็ทำงานน่ะแหละ เพื่อที่แบบบางทีเราเป็นผู้หญิงอะเนาะ ซื้อของเล็กของน้อยของตัวเราเองเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องแบมือขอเงินเขา อย่างน้อยๆเราก็คือภูมิใจว่าเรามีประโยชน์นะ เราไม่ได้แบบเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ย อย่างอีกแหละ ปูยังวัยรุ่น ยังวัยรุ่นอยู่ แล้วก็แฟนปูก็ยังวัยรุ่นอยู่ มันต้องช่วยกันอะ ทำมาหากินเก็บเงิน ใช่ค่ะ ต้องสู้ๆค่ะ ชีวิตต้องสู้ๆ อยู่เมืองนอกก็ต้องสู้เหมือนกัน ก็ต้องทำงานเหมือนกัน <sighs> เรื่องมันเศร้า เล่าชีวิต <laughs> นี่หนูไปซื้อทับทิมมาสามลูก อยู่เมืองไทยไม่กินนะ <laughs> พอขี้เกียจแกะอยู่นี่กินอร่อยมาก อุ้ยขอโทษจะอึก เพิ่งกินข้าวอิ่มไป แดงเถือกเลยอะปอกออกมาแดงเถือกเลยทับทิมหวานมากค่ะพี่ๆจะบอกเลย เทปนี้ไม่มีอะไร มาคุยกับพี่ๆคิดถึงหลังจากที่ห่างหายจาก YouTube ไปหลายวันไม่ได้โพสต์อะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย คิดถึงพี่ๆทุกคนนะคะ ไปดีกว่า เดี๋ยวจะไปปอกทับทิมกินนะคะ อันนี้แวะมาทักทายกับพี่ๆทุกคนคิดถึงห่างหายไปหลายวัน เดี๋ยวกลัวว่าพี่ๆจะลืมปูดำตัวน้อยสวิตคนนี้ <laughs> หมูไปเรื่อย ปากหวานไปเรื่อย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อันนี้มาเมาท์มอยกับพี่ๆคิดถึงค่ะ